ตื่นตอนเช้าให้อธิษฐานกันก่อน ให้พระเจ้าประทานพระพรในวันนี้ ก่อนจะกินจะโมทนาพระคุณพระเจ้าแสนดี ก่อนจะนอนเฝ้าทูลอ้อนวอนทุกที ทำสิ่งใดให้อธิษฐานกันก่อน อย่าใจร้อนไม่รอพระองค์คงไม่ดี ไม่สบายทั้งกายและใจพระองค์รักษาทุกที สิ่งดีๆพระองค์ทรงเตรียมให้เรา เวลาที่อธิษฐานให้อ้อนวอนโดยสุดใจ ไม่ต้องมีความสงสัย ไม่ต้องกระวนกระวายสิ่งใด หากสิ่งที่ขอ พระเจ้าทรงพอพระทัย ทุกเรื่องที่ฝากเอาไว้ จะพบเจอคำตอบ เวลาที่อธิษฐานให้อ้อนวอนโดยสุดใจ ไม่ต้องมีความสงสัย ไม่ต้องกระวนกระวายสิ่งใด หากสิ่งที่ขอ พระเจ้าทรงพอพระทัย ทุกเรื่องที่ฝากเอาไว้ จะพบเจอคำตอบ ทุกเรื่องที่ฝากเอาไว้ จะพบเจอคำตอบ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สบายดีกันไหมคะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับครูเรียว วันนี้เราเห็นครูเรียวดื่มอะไรคะ ดื่มน้ำ อยากจะขอบคุณพระเจ้าจริงๆเนาะสำหรับน้ำดื่ม เรายังมีน้ำดื่มนะคะ เมื่อกี้นี้นี่มีคนให้ของครูเรียวมาด้วย จริงๆแล้วครูเรียว ไม่รู้เลยเนาะว่าอยู่ๆเดินไป เอ๊ะนี่มี กล้วยกับส้มมาให้ อันนี้ ป้าหวานให้ครูเรียวมานะคะครูเรียวก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะที่ป้าวันให้ครูเรียวมานะคะ ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะที่บางทีเราไม่คาดฝันเนาะเกิดขึ้นในชีวิตของเราเหมือน ชีวิตของเด็กๆเองเนาะในแต่ละวันเด็กๆต้องเจอหลายสิ่งหลายอย่างใช่ไหมคะอาจารย์เปาโลนะคะพูดไว้ในข้อพระคัมภีร์ฟิลิปปีบทที่4นะคะข้อที่4ข้อที่7นะคะนี่ครูเรียวขึ้นให้แล้วบอกว่าอะไรคะ จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่า จงชื่นชมยินดีเถิด จงให้ความอ่อนสุภาพของท่านทั้งหลายประจักษ์แก่ทุกคน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้แล้ว อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดเลย แต่จงทูลพระเจ้าในให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอ โดยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์เด็กๆก็ฟังข้อพระคัมภีร์เมื่อกี้นี้นะคะ ที่อ่านพร้อมกับครูเรียวที่บนหน้าจอนะคะ เราก็จะเห็นถึงความชื่นชมยินดีนะคะ อาจารย์เปาโลเนาะบอกกับเราอย่างชัดเจนว่าให้เรามีความชื่นชมทุกเวลา ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไร แล้วที่สำคัญเนาะให้จิตใจของเราอ่อนสุภาพกับหลายๆคน เหมือนเมื่อกี้นี้นะคะที่ครูเรียวก็ได้รับผลไม้นะคะ จากคุณป้าวัน อันนี้ก็ครูเรียวก็รู้สึกมีความชื่นชมยินดีเนาะหรือว่าเรามีน้ำดื่ม เรามีอาหารรับประทานในทุกๆมื้อ นี่ก็เป็นความชื่นชมยินดี แม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้จะไม่ปกติเด็กๆอาจจะไม่ได้ออกไปที่ไหน หรือแม้แต่เรียนออนไลน์ก็ดีนะคะ แต่สิ่งเหล่านั้นทำให้เรารู้สึกว่าพระคัมภีร์บอกกับเราว่าพระเจ้าอยู่ใกล้เด็กๆเนาะพระเจ้าจะคอยช่วยเหลือแล้วก็คอยหนุนใจเด็กๆนะคะ เดี๋ยวครูเรียวจะให้เด็กๆดูคลิปคลิปหนึ่งนะคะ เมื่อเกิดปัญหาในชีวิตของเราเมื่อเรามีพระเจ้า พระเจ้าช่วยอะไรเราแล้วเราควรทำอะไรนะคะเดี๋ยวเด็กๆไปชมคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ
When we understand that God is our Father and that we are His children, we naturally want to talk to Him. The way we talk to Heavenly Father is by praying. We can talk to Heavenly Father about lots of different things. This girl is praying to tell Heavenly Father about her bears. She loves them very much. She is telling Heavenly Father thank you for each one of them. This boy is learning to play soccer, and he wants to be a really good soccer player. He is practicing a lot every day, and he's asking Heavenly Father to help him learn. This boy has to take a test at school. He studied a lot, but he's scared that he won't do very well on the test. He is praying to ask Heavenly Father to help him feel calm and to help him remember the things he learned.
This girl is feeling sad today. She had to move away to a new neighborhood. She feels lonely and she misses her friends. She is praying to tell Heavenly Father how she's feeling, and she's asking Heavenly Father to help her make some new friends. This boy is worried about his grandfather. His grandfather is sick in the hospital, and the doctors don't know if they can help him. He is praying to tell Heavenly Father how much he loves his grandfather, and to ask Heavenly Father to take care of him and bless him. This boy is studying the scriptures to learn about Jesus Christ. He is praying to ask Heavenly Father to send the Holy Ghost so he can understand and so his testimony can grow. This girl is very excited because she lost her very first tooth. She's praying to tell Heavenly Father how happy she is and to show him her tooth. She is also asking him to help her new tooth grow nice and strong. Do you see? We can pray for lots of different things. Do you feel sad or lonely sometimes? Or worried? Or nervous? Do you feel excited and happy sometimes? Or thankful? Or do you want to feel closer to Heavenly Father? Whatever you are feeling in your heart, you can tell Heavenly Father all about it. He wants us to talk to Him. He loves us, and He is always ready to hear and answer our prayers.
เราก็ได้ชมคลิปไปแล้วนะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะเกี่ยวกับเหตุการณ์ ซึ่งจะมีเด็กทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเนาะแต่ละคนก็มีปัญหาเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของทำไมคะ การเรียน ปัญหาเรื่อง การเล่นกีฬา หรือแม้แต่ปัญหา ความเศร้าใจ หรือแม้แต่ ปัญหาเกี่ยวกับคนรอบข้างของเรา ผู้ปกครองของเราหรือว่าญาติของเรานะคะ สิ่งเหล่านี้เด็กๆทุกคนเขาก็ได้เผชิญเหมือนกันนะ ในคลิปวิดีโอที่เราดูเมื่อกี้นี้ เขาได้เผชิญทั้ง สิ่งต่างๆที่เขาไม่รู้จะทำยังไง แต่เด็กๆรู้ไหมคะว่า สิ่งหนึ่งที่เขาทำก็คือเขาอธิษฐานกับพระเจ้าเนาะ แล้วพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานของเด็กๆทุกคน ทำให้เขาเนาะได้ลุกขึ้น แล้วก็มีความคิดใหม่มากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะ ใช้ชีวิตอย่างแฮปปี้แล้วก็มีความสุขเหมือนในฟิลิปปีเนาะที่ครูเรียวได้บอกไว้ข้างต้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนาะที่น่าสนใจเนาะให้เราไม่กังวลกระวายในสิ่งใดอาจารย์เปาโลบอกว่าทำไมคะให้เราทูลทุกสิ่งที่ทำไมคะ เรา มีอยู่ในใจเราต้องการความช่วยเหลือกับพระเจ้าของเราใช่ไหมคะแล้วพระองค์ก็ทรงทราบทุกสิ่งพระองค์ทรงได้ยินพระองค์ทรงรู้เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่อยู่เคียงข้างเด็กๆไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์อะไรด้วยการอธิษฐานแล้วก็วิงวอนวิงวอนคือการที่เราอธิษฐานเผื่อคนอื่นนะคะพร้อมทั้งการขอบพระคุณพระเจ้าแล้วชีวิตของเด็กๆก็จะมีสันติสุขที่ โลกนี้ให้ไม่ได้แต่พระเจ้าให้เราได้สิ่งหนึ่งแต่ในชีวิตของเด็กๆนะคะก็ต้องมีสิ่งหนึ่งที่เราสำแดงความรักของพระเจ้าให้กับคนอื่นซึ่งเด็กๆเองก็อาจจะเอ๊ะฉันทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวครูเรียวมีคลิปที่น่ารักเป็นเด็กผู้ชายที่เขารู้สึกว่าเอ๊ะ เขาควรจะทำยังไงดีกับผู้อื่นนะคะเมื่อเขาทำแล้วเขาเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเขานะคะเดี๋ยวเราไปชมได้เลยค่ะ
Giving makes you happy, and that's what Jesus taught. I like to give to others, whether they give back or not. I like to see how happy it makes them when I do. When I see happy faces, it makes me happy too. I like getting presents, but just like Jesus said, I'm happier, I know, if I can give a gift instead. Sometimes I give a present of something that I bought, or giving help to others, it doesn't take a lot. Giving makes me happy, I know it's really true. A gift can be a small thing, even things I say or do. Yes, giving makes me happy, I know it's really true. 'Cause giving is a nice way of saying I love you.
เมื่อกี้นี้เด็กๆก็เห็นแล้วเนาะสำหรับเด็กผู้ชายคนนั้นเขามีโอกาสไปทำไมคะช่วยคุณแม่ทาสีรั้วช่วยคุณพ่อแม้แต่ให้กำลังใจพี่สาวของตนเองนะคะซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยที่เด็กๆสามารถทำได้อย่าลืมนะคะในเช้าวันนี้เนาะครูเรียอยากจะหนุนใจให้เด็กๆทุกคนนะคะที่จะยืนขึ้นสามารถที่จะ กล้าหาญนะคะไม่กระวนกระวายในสิ่งต่างๆแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าในเรื่องการอธิษฐานยิ่งไปกว่านั้นให้เด็กๆที่จะมองดูรอบกายของเด็กๆว่าฉันมีสิ่งใดที่เราสามารถทำให้กับคนอื่นแล้วเราก็ทำไมคะเราทำด้วยความเต็มใจแล้วเราก็มีความสุขนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราทำใน วันนี้นะคะ เดี๋ยวครูเรียวมีกิจกรรมเนาะก็อยากให้เด็กๆเนาะคะมีโอกาสหาไม้ไอติมหรือว่ากระดาษแข็งก็ได้นะคะ แล้วก็แก้วหรือว่า กอง ขวดโหลที่เรามีอยู่ที่บ้านเราไม่ต้องหาไกลนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ เขียนสิ่งที่เด็กอยากจะทำความดี วันนี้หนูอยากช่วยแม่ล้างจาน วันนี้หนูอยากช่วยแม่หรือว่าอาม่าพับผ้า หรืออยากเก็บข้าวของในห้องนะคะ ให้เราเขียนลงไปนะคะ เอาสัก10อย่างนะคะ หรือแม้แต่เรื่องที่เราสามารถที่จะ ทำความดีได้นะคะ เราสามารถที่จะเขียนลงไป แล้วอย่าลืมนะคะ สิ่งที่เราเขียนนั้นเด็กๆต้องทำไมคะ ต้องทำด้วยนะ เขียนในสิ่งที่เราทำได้ แล้วก็เราสามารถที่จะ ทำเพื่อทำไมคะ ให้พระเจ้าดีใจในชีวิตของเรานะคะ เดี๋ยวเราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญพระองค์เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งดีมากมายที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราประทานให้กับเด็กๆในทุกๆวันใหม่ ขอเด็กๆนั้นจะมีความชื่นชมในยินดีในชีวิตของเด็กๆเอง ไม่ว่าจะเป็นใน ผู้คนรอบข้างที่เด็กๆจะสำแดงความรักของพระเยซูคริสต์ให้คนอื่นได้เห็น แล้วก็ขอพระเจ้าทรงนำเด็กๆตลอดทั้งในการเรียนออนไลน์ หรือแม้แต่การใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านก็ดี ขอให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดด้วย ขอฝากมอบเด็กๆไว้ให้อยู่ภายใต้การดูแลที่มาจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนค่ะ ก็ขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาเรียนรวีกันใหม่นะคะ พระเจ้าอวยพรสวัสดีค่ะ